ครับวันนี้สิพามาหาตกปลาค่อครับ อยู่ห้วย หาตกเลาะนำห้วยครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นนางอายครับ นี่ครับ นางอายลายธงชาติครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้าโจ้สายบรรเลงได้ครับ นี่ครับ งานดีมากเลยครับ ลายงามครับ น้าโจ้สายบรรเลงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซไว้ให้ครับ นะครับ ตามตัวแรกครับ ไม่ได้ลงคลิปตกปลาโดนแล้วครับ ลงแต่คลิปยิงหนูครับ จักฝีมือสิคือเก่าบ่บุล่ะ บ่ถือครับ ครับ ย้ายหมายครับ เปลี่ยน เป็นเหยื่อเป็นนางอายสีเหลืองเลมอนครับ นี่ครับ ลายสวยๆเลยครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อน้าโจ้สายบรรเลงได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซไว้ให้ครับ นี่ครับ ผลงานงานดีครับ ครับไป ตามหาปลาค่อตัวแรกนะครับ เอ้ยถือว่าวะถือว่าวะโอ้ถือครับเฮ้ยมีรุ่นครับมีรุ่นไหมเนี่ยครับเอาไหมครับเอาไหมครับกลับไปแล้วครับบ่หัวอยู่บ่บูครับลองวัดบ้างครับอยู่ครับนางไอครับนางไอครับอืมว่าเห็นมันกัดลูกปลาครับนี่นางไอสีสมสีเหลืองเลมอนครับเต็มปากเลยครับอุ้ยหลุดแล้วอือนี่ครับครับนางไอครับนางไอสีสมเลมอนครับสีเหลืองเลมอนห้ามเว้ยว่าผิดอีกแล้ว <laughs> ครับตามตัวต่อไปครับไอ้เมื่อนี้ที่มาสอนต่อช็อกครับสไตล์บ้านๆเลยครับนี่ครับอันดับแรกให้เฮ็ดจังซี่ครับนี่ครับแล้วก็ม้วนตึงๆเลยครับนี่ช็อกช็อกครับคันอยู่บ้านมีน้ำใส่น้ำคันอยู่ป่าบ่มีน้ำใส่น้ำลายครับอืมเนี่ยนี่แล้วก็สายช็อกอยู่ข้างล่างครับสาย
เดี๋ยวครับ
สายพี่อีอยู่ข้างเทิงครับนี่ครับแล้วก็ม้วนครับม้วนหนึ่งนี่ครับซ้ายขวาครับแล้วก็ถ้าเบิ้งบ่ทันก็ก่อเบิ้งไหมครับเอาไหมเลยครับ
ชัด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 
นี่ครับม้วนนะครับสายช็อกม้วนพี่พี่อีไปทางขวา
มันขึ้นอีกอืม
แล้วก็ม้วนไปทางขวาแล้วก็ม้วนไปทางซ้ายครับ
สลับกัน
แล้วก็ สลับกันครับแล้วก็เทศประมาณจากยี่สิบรอบครับนี่ครับ ครับ พอครบยี่สิบรอบแล้วเราก็ เอา ให้เป็นวงครับ แล้วเอาสายสายสายตัวส้นมันเอาข้ามไปอีกฝั่งหนึงครับ แล้วเราก็เอาตัวส้นลอดห่วงครับ เฮ็ดจังซี่ห้ารอบครับ นี่ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ครับ พอได้ครับตอนนี้เรา พลิกสายวง ไปทางหน้าครับ หารอบเพื่อกันครับ ครับ แล้วก็ดึงดึงตัวตัวส่วนมันครับ ตัวส่วนกับสายหลักครับ แล้วก็ดึงแน่นๆเลยครับ ครับ แล้วสุดท้ายก็ตัดเก็บ เก็บรายละเอียดครับ
เอาไปเลย
ไปเช็คมา ครับ ตัดเก็บรายละเอียดครับ ไปแค่ครับ
อุ้ยหอน
แล้วก็เผาชอล์กครับ
เบิร์น
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการต่อชอล์กครับ
หนังเปี้ย
นี่ครับ ครับ จังใดก็ถึกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ไปตามให้นะครับขอบคุณครับ ครับ สำหรับ เครื่องมือนี่ก็คือ ที่ได้ทำนี่แหละครับ เพราะว่า เบิ่งครับ ชะ ภาษาปลาเบิดเหรอ ฟังนี่ก็น้ำเริ่มแห้งเริ่มบ่งามแล้วครับ ครับคือสิได้พอทำนี่แหละครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยเลยครับขอบคุณครับ